สวัสดีค่ะ เรา Chiaki วันนี้กลับมาพบกับเกม Sumire โนโซระใน part ที่ เก้า วันนี้หน้าปกเกมมีคุณอีกาเพิ่มมาด้วย งั้นเรามาต่อกันเลยดีกว่า หลังจากที่กลับมาจากในมิติน่ากลัวนั่นแล้ว ส่วนดำมืดตึ๊ดตือในจิตใจ แล้วก็กลับมากินข้าวที่บ้าน ข้าวที่หม่าม้าเตรียมเอาไว้ให้ แต่คุณดอกไม้สีหน้าไม่ดีเลย กลับมาแล้วค่ะ โอ้โห ขอถอนคำพูด ไปอย่างไวเชียแช่น้ำเหรอ ใช่ปะ หรือว่าเป็นแค่ตะกร้าเฉยๆ อ้าว กลับมาแล้วเหรอ เอ๊ะ แม่ตื่นมาแล้วเห็นว่าลูกไม่อยู่น่ะ ไปไหนมาเหรอ หนูไปในเมืองมาค่ะ เข้าเมืองงั้นเหรอ ลูกไปได้ยังไงน่ะ เอ๊ะโตบินไปค่ะ เอ๊ะ ยังไงก็ตาม หนูรู้วิธีที่จะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ อย่างนั้นเหรอ ก็ดีแล้วล่ะนะ งั้นลูกก็ไปทานข้าวสิ แม่ทำอาหารกลางวันไว้ให้แล้ว แม่เตรียมน้ำของคุณดอกไม้เอาไว้ให้แล้วด้วยเหมือนกันนะ เอ๊ะ ทำไมคุณแม่ถึงรู้ได้ล่ะคะ เงียบ รีบๆไปกินซะเถอะนะ เมื่อตะกี้คุณแม่เพิ่งพูดถึงเรื่องคุณดอกไม้ใช่ไหมะ มาม่า เอานะ รีบไปกินได้แล้ว เดี๋ยวราเมงมันก็อืดหมดหรอก ราเมง ข้าวกลางวันเป็นราเมงเหรอเนี่ย ดูไม่ออก โอ้ พอดูดีๆก็ใส่ไข่ด้วยนี่นะ แม่มีแอบมองด้วยนะ ก็หนูไม่กินเหรอแม่ เอ้า กินข้าวหรือยังล่ะ อ่ะ กินเลย กดซีนี้เนาะเฮ้ยหิวจังเลย จะทานแล้วนะคะ ชอบราเมนที่กำลังร้อนๆนี่ที่สุดเลย ผมเองก็ชอบน้ำเย็นๆแบบนี้ที่สุดเลยเหมือนกัน เธอคงจะคอแห้งมากเลยสินะ อืม ลำบากหน่อยนะ อืม ไม่เป็นไรหรอกนะ เป็นความผิดของฉันใช่ไหม ที่เข้าไปในบ้านธนากะนั่นน่ะ เธอแค่อยากได้สมุดโน้ตของเธอกลับมาเองน่ะ ไม่เป็นไรจริงๆหรอ มันก็เป็นแบบนี้มานานแล้วล่ะ กลีบมันจะค่อยๆร่วงโรยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ แค่ให้ผมได้เห็นวันที่แสนวิเศษตามที่สัญญาเอาไว้ก็พอ จะพยายามแล้วกันนะ เธอน่ะพยายามได้ดีแล้วนะ เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ ขอบคุณนะ ราเมงอร่อยจังเลย คุณหม่าม้าเนี่ย เงียบมากเลยนะ ปกติก็เป็นแบบนั้นแหละ ตั้งแต่ที่คุณพ่อจากไป มีหันด้วย ถึงฉันเองก็รู้สึกแบบเดียวกันเหมือนกันก็เถอะ เป็นห่วงหม่าม้าเหรอ ก็แบบว่า เธอน่ะ อยากจะบอกความรู้สึกจริงๆกับหม่าม้าใช่ไหมล่ะ อืม ก็ใช่อยู่ แต่ว่าใจฉันยังไม่พร้อมเท่าไหร่ หม่าม้าเองก็เคยมีช่วงเวลาที่เหมือนกับเธอไม่ใช่เหรอ ไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอกนะ แต่ว่าผมน่ะรู้นะ เมื่อนานมาแล้ว หม่าม้าเองก็เคยมีช่วงเวลาแบบนี้เหมือนกัน มีวันแบบนี้ วันแบบนี้ หมายความว่ายังไงเหรอ เธอน่ะ ไม่ได้ตัวคนเดียวนะ รู้ไหม จากนี้ไปก็ด้วยเหมือนกัน นะ ก็มีคุณดอกไม้อยู่นี่นา เฮ้ย ช่วยอธิบายเรื่องในวันนี้ให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหม แบบว่ามันมีเรื่องบ้าบอ เรื่องแปลกๆมากมายเพียบเลย จะถามอะไรดี เรื่องแรกเป็นเรื่องของอีกา เรื่องที่สองเป็นเรื่องของบ้านธนากะ เรื่องที่สามเกี่ยวกับตัวเธอ เรื่องที่สี่ก็คือไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอะไรให้ถาม อ่ะ ถามเรื่องอีกาก่อนแล้วกัน เห็นชอบมาป้วนเปี้ยน งั้นขอถามเรื่องของอีกาหน่อยนะ มันน่ากลัวเนอะ เจ้าอีกาพวกนั้นน่ะ มีหน้าที่ในการปกป้องน่ะ ปกป้องเหรอ แล้วพวกนั้นปกป้องอะไรอยู่ล่ะ เพื่อปกป้องไม่ให้โลกต้องบิดเบี้ยวอะนะ งั้นฉันกับคุณยายก็ไม่ควรเจอกันอย่างนั้นเหรอ ป๊าป๊าเองก็จะไม่กลับมาเหรอ อืม พวกอีกาน่ะ มีหน้าที่คอยเฝ้ามองและปกป้องชิซึโจของโลก ด้วยดวงตาสีแดงฉานดุจดั่งอัญมณีจากโลกอันแสนไกลนั่น เพราะงั้นระวังตัวด้วยนะ ต่อไปก็เรื่องบ้านธนากะ แล้วเรื่องบ้านธนากะล่ะ เป็นสถานที่ที่สิ่งเลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นนะสิ ทำไมถึงได้รู้ล่ะ เพราะว่าความชั่วร้ายมันแพร่กระจายมาจากที่นั่น ความชั่วร้ายแพร่กระจายเหรอ ใช่แล้วล่ะ เหมือนกับคลื่นที่อยู่ในสระน้ำไงล่ะ บ้านหลังนั้นมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นเมื่อนานแสนนานมาแล้ว และด้วยพลังชั่วร้ายนั่นทำให้เธอหลุดไปในที่แปลกๆ เขาวงกตนั่นน่ะเหรอ ที่ฉันไปเจอตัวคุณดอกไม้น่ะ ใช่แล้วล่ะ แต่ว่า อืม ฉันรู้สึกคุ้นเคยบางอย่างนะ สถานที่แห่งนั้นน่ะ จะดึงสิ่งที่เธอกลัวออกมานะสิ ซึ่งมันจะดูเหมือนกับเงา เป็นแบบนั้นเองเหรอ ตอนนั้นฉันรู้สึกกลัวอยู่นะ ต่อไปก็เรื่องของเธอ แล้วเรื่องของเธอล่ะ เป็นยังไง คุณดอกไม้ ผมน่ะเหรอ ก็เป็นเพื่อนของเธอนะสิ แล้วก็ฉันมาจากที่อื่น ไม่ใช่ที่นี่นะ เธอคอยเฝ้าดูคอยปกป้องฉันอย่างนั้นเหรอ เหมือนกับพวกบรรพบุรุษอะไรทำนองนี้ อืม ก็ผิดไปหน่อยนึงอะนะ ปกป้องน่ะ ก็ใช่ แต่ว่ามันก็ผิดอยู่ครึ่งนึง ก็แค่นั้นแหละนะ หืม ถ้าอย่างนั้น นั่นก็คือสาเหตุที่เธอมาจากต้นฟูจิสินะ นั่นน่ะ เป็นประตูทางเชื่อมต่อน่ะ ต้นฟูจิเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกนี้กับอีกโลกหนึ่ง ที่นั่นอารมณ์ความรู้สึกจะมีรูปร่าง มันก็คล้ายกันกับโลกนี้แหละนะ แต่ว่ามันก็ต่างออกไปจากโลกนี้โดยสิ้นเชิง เหมือนกับเขาวงกตมืดมิดนั่นอย่างนั้นเหรอ ก็มีบางส่วนที่เหมือนกันนะนะ แต่ก็มีบางส่วนที่แตกต่างกันนะ ถ้าวันนี้จบลง เดี๋ยวเธอก็จะเข้าใจเอง ไม่มีอะไรให้ถามแล้ว อ่ะ ข้าวหมดทันที ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ วันนี้ยังอีกแสนยาวไกลนะ ควรจะไปคุยกับคุณแม่ดีไหมนะ แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าคุณดอกไม้ วันนี้ฉันยังไม่อยากทำอ่ะ เอาไว้วันพรุ่งนี้ได้ไหม ขอผลัดวันนะ นี่ ไอ้คำว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำเนี่ย ไม่ใช่ว่าเมื่อวานนี้เธอก็พูดด้วยหรอกนะ และจากนั้นก็จะพูดว่าวันพรุ่งนี้ค่อยทำต่ออีกใช่ไหมล่ะ ก็คงงั้นมั้ง ต้องทำแบบนั้นแน่เลย เพราะงั้นถ้าไม่พูดวันนี้ก็จะไม่มีวันไหนได้พูดอีกแล้วนะ ถึงสิ่งที่อยากจะพูดออกไป มันจะยากก็เถอะนะ แต่ว่าวันที่คิดจะพูดออกไปน่ะ มันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้นะ เอาเถอะ มันก็ขึ้นอยู่กับเธอนั่นแหละนะ เรามีอีกหลายอย่างที่ต้องทำเลย งั้นฉันขอไปรอข้างนอกก่อนนะ อย่าเสียใจไปล่ะ อืม เข้าใจแล้ว อร่อยมากเลยล่ะ เอาละต้องพูดนะ อ้าว กลับมาแล้วเหรอ หนูยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เพิ่งจะกินข้าวเสร็จเอง งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดนะ มาม่า อะไรเหรอ มาม่าเคยมีวันที่แสนพิเศษไหมคะ นั่นสินะ ก็เป็นวันที่ลูกเกิดมายังไงล่ะ อ่ะอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรแบบนั้น แบบว่าจากวันที่แสนธรรมดา กลายเป็นวันที่แสนพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ อ่า แบบนั้นน่ะเหรอ อืม ถ้าตอนนี้ก็ไม่มีนะ แล้วตอนเด็กล่ะคะ ก็ไม่มีเหมือนกัน อ้าว รีบไปได้แล้ว แม่กำลังยุ่งอยู่นะ มาม่าท่าทางจะโกรธอยู่แฮะ จะหยุดพูดดีไหมนะ พูดต่อได้ไหม อ่า ไม่ได้ ทำอะไรต่อดี อืม ลิ้นชักตรงนี้มันเปิดด้วยเหรอ ก่อนหน้านี้ไม่เปิดนะ สมบัติของฉัน มีของสำคัญเก็บเอาไว้ข้างใน เป็นบัตรสมาชิกของกลุ่มเมคาน่ะ ถึงเคนจิอาจจะจำไม่ได้ แต่ว่าพวกเราทำมันด้วยกันตอนอายุเจ็ดขวบ อะ ภาพที่ถ่ายคู่กับจีเอ ทำไมฉันถึงยังเก็บเอาไว้อยู่นะ แต่ว่าก็ทิ้งไปไม่ได้เหมือนกัน จะว่าไปแล้วสมบัติของป๊าป๊าล่ะ ถึงจะมีรูปถ่ายที่เคยไปฮันนีมูนกับคุณแม่อยู่ก็เถอะนะ ป๊าป๊าจะเอามันไปด้วยหรือเปล่านะ อะ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ตรงนี้ไง ว้าว สวยอ่ะ เกมนี้เขาทำภาพสวยจริงๆนะเนี่ย ถึงเนื้อเรื่องตัวเกมการเดินมันจะดูเรียบๆแต่ภาพมันสวยมากอะ ในคืนนั้นมีกองไฟอยู่บนชายหาด พวกชาวบ้านแถวนั้นกำลังนั่งดื่มกันอยู่อย่างเงียบๆ ทุกคนใจดีกันทั้งนั้น แล้วก็แบ่งปันไวน์ให้กัน ป๊าป๊าบอกว่าดวงตาของแม่เป็นประกาย ราวกับดวงดารา ตอนที่ยัง in love กันอยู่สินะ อืม เกลียวคลื่นเขาก็ทำสวยอ่ะ ท้องฟ้ายามค่ำคืน เปล่งประกาย ราวกับเวทมนต์ และป๊าป๊าในตอนนั้นก็วิเศษมากเลย ทั้งสองคนในตอนนั้นแตกต่างกับในตอนนี้ อืม นั่นคือป๊าป๊ากับมาม่าแต่ทำไมสีผมมันคนละสีกันเลย <laughs> แบบตอนปะณปัจจุบันมาม่าของ Sumire ผมสีดำ แต่ทำไมในอดีตมันผมสีดูเหมือนน้ำตาลน้ำตาล แล้วคุณพ่อผมสีออกม่วงๆ แล้วทำไม Sumire ออกขาวๆ <laughs> เออ ช่างมันเถอะนะ เดี๋ยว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 หืมเหมือนมีรูปของคุณดอกไม้อยู่ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย มันมองไม่ค่อยเห็นนะ มันดูจางๆ แต่มันก็มีอยู่ เป็นคุณดอกไม้ของคุณแม่เหรอ แล้วตรงกองไฟล่ะมีไหม ไม่มี น่าจะเป็นคุณดอกไม้ของคุณแม่จริงๆ อันนี้อะไรเนี่ย เสื้อผ้า แม่เคยบอกว่าได้ว่ายน้ำภายใต้แสงดาวด้วย พอพูดเรื่องนั้นทีไร ป๊าป๊าก็มักจะหัวเราะออกมาตลอดเลย แล้วหม่าม้าก็จะพูดว่า โธ่ ออกมา แต่ถึงจะทำท่าเหมือนโกรธแบบนั้น จริงๆก็ไม่ได้โกรธเลย พิซซ่ากับไวน์เหรอ ในตอนนั้นพวกท่านทั้งสองมีความสุขมากเลยล่ะ เป็นช่วงเวลาที่ฉันไม่ได้รู้เลย มันราวกับเป็นโลกอีกใบเลยล่ะ ป๊าป๊า ทิ้งรูปนี้เอาไว้ที่นี่ มาม่า น่าสงสารจัง อ่ะ คุยกันต่อได้ไหม อ๋อ ได้ได้ได้ เอาแล้วนะ ฉันจะต้องบอกความรู้สึกของฉันให้กับมาม่าฟัง แต่ว่าจะทำยังไงดีล่ะ จะพูดยังไงออกไปดี จะไปก่อนดีไหม ข้อแรก อืม เอาไว้ค่อยมาพูดใหม่ละกัน ข้อสอง ไม่ได้นะ ต้องบอกกับแม่ เอาละ ต้องคุย นี่ มาม่า มาม่ายังรักป๊าป๊าอยู่หรือเปล่า ตายจริง เหมือนกับที่ลูกรักเคนจิน่ะเหรอ เอ๊ะ ทำไมถึงรู้ล่ะคะ มาม่าแอบอ่านไดอารี่ลูกหรือเปล่าเนี่ยถึงได้รู้ เป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุก น่าจะแทบทุกคนนะนะ ทำ ถ้าเกิดว่าลูกมีไดอารี่ ตอนเด็กๆ แม่ก็เคยมีช่วงเวลาแบบนั้นเหมือนกันนะ ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ แต่หนูน่ะคิดถึงเรื่องของเคนจิแทบจะตลอดเวลาเลยนะ แล้ว มาม่าคิดแบบนั้นกับคุณพ่อหรือเปล่าคะ แน่นอนอยู่แล้ว จริงเหรอ โธ่อย่าให้หม่าม้าต้องพูดอะไรแบบนี้สิ หม่าม้าเองก็อายเป็นเหมือนกันนะ แต่ว่าทำไมล่ะคะ ทำไมอะไรเหรอ ทำไมป๊าป๊ากับหม่าม้าถึงไม่จับมือกัน แล้วก็ไม่หัวเราะด้วยกันอีกแล้วล่ะคะ หมายถึงก่อนที่ป๊าป๊าจะออกไปนะคะ หัวใจของคนเราน่ะ สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอนะ หนูคิดว่าป๊าป๊ากับหม่าม้าจะรักกันตลอดไปซะอีก แต่ว่าตอนนี้ เอาล่ะ รีบไปได้แล้ว แต่ว่า จะบอกอะไรกับหม่าม้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม หนูรักหม่าม้านะคะ คือข้อแรก ข้อสองนี่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าน่าจะหมายถึง ไม่อยากยุ่งด้วยแล้วกับความสัมพันธ์ของทั้งสองคน ก็ตอบข้อแรกดีกว่า รักหม่าม้านะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หม่าม้า อะไรเหรอ ถึงจะยังลืมเรื่องของป๊าป๊าไม่ได้ แต่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรนะคะ เพราะงั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะอยู่กันแค่สองคนแบบนี้ก็ตาม ลูกไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นไปหรอกนะ แต่หนูกังวลนะ ถ้าอย่างนั้นหนูไปก่อนนะคะ มาม่า รักที่สุดเลยนะคะ ยังไงก็ช่างเถอะนะ ระวังตัวด้วยล่ะ นะ รักลูกเหมือนกันนะ Sumire ครั้งหน้าต้องคุยกับป๊าป๊าให้ได้เลย เย้ ขอบอกเลยว่านี่เราเริ่มเกมใหม่รอบที่สาม คือเราอยากรู้ไงว่าภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษมันจะต่างกันขนาดไหน ก็เข้าใจแหละว่ามันต้องต่างกันแน่ๆ แต่ว่ามันต่างกันมากเกินไปจนเราต้องยอมมาเล่นภาษาญี่ปุ่นแล้วเนี่ย เราไม่ เราไม่กดกาชาเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปกด เติมเอา จะปลด achievement โทรหาพ่อได้ไหม ฉันต้องคุยกับป๊าป๊า แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างจะ มาม่าน่ะไม่ชอบให้ฉันโทรคุยกับป๊าป๊าที่บ้าน แปลว่าต้องไปหาโทรศัพท์ที่อื่นสินะ คุณดอกไม้อยู่ เออ ใช่ ข้างนอกนั่นแหละ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาตอนดึกๆนะคะ แล้วจากนี้จะเอายังไงต่อ มีคนกำลังมาละ อืม ใคร นั่นมันโบนี่นา อีกเรื่องหนึ่งที่ภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นต่างกันก็คือ ชื่อของโบเนี่ยแหละ ในจดหมายอ่ะมันเขียนแค่ว่าบิ๊กโบ แต่ว่าในภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าไดยามะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่านคันจิ ตัวที่เหลือไม่ออก แต่ยิ่งใหญ่มากเลย Sumire ทำไมถึงรีบร้อนขนาดนั้นล่ะ คือว่าฉันไม่มีเวลาที่จะพูดอ้อยอิงหรอกนะ จิเอะน่ะหายตัวไป ทั้งยูโกะ โทโมโกะ หายกันไปหมดเลย พอจะเห็นบ้างมา เจเอะน่ะเหรอ อืมอืม ล่าสุดก็ งั้นเหรอ อืม หาจีเอะไม่เจอเลยนะ ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม ถ้าเกิดว่าเจอตัวแล้วก็บอกพวกคุณป้าด้วยนะ คิดว่าคงไปได้ไม่ไกลนักหรอก ตอนนี้ฉันกับเคนจิก็ช่วยกันตามหาอยู่แหละ ตอนนี้ถึงเวลาต้องไปรับใช้ท่านนายเหนือหัวแล้ว เอ๊ะ เคนจิด้วยเหรอ อยู่ที่ไหนเหรอ ไปละจ้า ดูเหมือนว่าจีเอะจะหายตัวไปจริงๆนะ คุณดอกไม้ทำอะไรลงไปน่ะ เอ้ย คือ อืม คือว่า นั่นเป็นประวัติศาสตร์อันดำมืดของผมเลยล่ะ เรื่องก่อนหน้านี้น่ะเหรอ ขอร้องล่ะ ช่วยบอกฉันที ก็เพราะแบบนั้นแหละนะ คิดว่าก็คงจะ ติดอยู่ในกับดักของผมนั่นแหละนะ ทำไมล่ะ ก็บอกแล้วนี่ว่าวันนี้จะเป็นวันที่แสนวิเศษ ทีนี้ไม่มีเด็กพวกนั้นแล้ว ก็จะไม่มีใครมาขวางวันของพวกเราได้อีก เป็นไงล่ะ รู้สึกดีใช่ไหมะ รู้สึกดีไหม ข้อแรก ไม่ ข้อสอง อืม การแก้แค้นนี่มันช่างสนุกจริงๆ โหดร้ายไปไหม ทำแบบนั้นมันโหดร้ายไปนะ จะปล่อยให้จีเออยู่ที่นั่นไม่ได้นะ เอ๊ะโตไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ได้นะ ต้องไปช่วยจีเอ จีเออยู่ที่ไหนเหรอ ฉันมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะคุยกับจีเอ นั่นสินะ เรื่องนั้นก็เขียนเอาไว้ในสมุดโน้ตด้วยนี่นา นี่นายลืมเหรอเนี่ย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็พยายามบอกว่าให้สนิทกับจีเอเข้าไว้นะอะไรแบบนี้ แต่ตัวเองก็จับลากเขาไปขังเอาไว้เนี่ยนะ แล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะแล้วก็ยังบอกอีกว่าแหมการแก้แค้นแบบนี้ไม่ดีเหรอ ไม่ ไม่รู้สึกดีเหรอ เหมือนมันลืมไปหมดแล้วเรื่องมิตรภาพ ที่ต้นฟูจิน่ะ เป็นประตูไปสู่โลก ที่พวกจีเอถูกขังเอาไว้ งั้นต้องไปที่นั่นกันแล้ว ทำแบบนั้นจะดีเหรอ หืม อืม ดีแล้ว เอาละค่ะ Sumire โนโซระใน part นี้ขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย